ค่ะก็รอบมาทางนี้นะคะ ก็เป็นบ้านของเรานะคะ ก็มูฟหน่อยนะ เพราะว่าเดิน ค่ะนี่ค่ะ บ้านหลังสีเหลืองนะคะ บ้านหลังสีเหลืองแล้วก็มีสะพานที่เราทำไว้ ค่ะโน่นน่ะเดินไปทางโน้น ค่ะ โอ้โห ให้ดิฉันนี่ลันไปด้วยนี่สงสัยเดี๋ยวจะตกสะพานกันหรือเปล่าแล้วเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูงด้วยนะคะ หลังจากว่าไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ได้แต่งหน้ามานานนะคะ ก็นี่แหละชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่นะคะ ยังร้อนอยู่ โอเค we go to take photo in front house before we go. อือหือสีทองสวยมากเลย แสงแดด Oh, I thinking the part is more too low. Part octagon is too low. Yeah, that's all.
Okay, four.